สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนเลยนะจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะจ้า กับยายใบค่ะ กับช่องใบตองจ้านะจ้า เอาใบตองจ้าคือเก่าจ้า ยายใบ Channel บ่เอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่จั่งซี้แล้วเนาะค่ะเนาะ อืม ใบตองจ้าเนี่ยมันเหมาะแล้วนะคะนะ อืม เปลี่ยนไปก็มันก็บ่ชินเนาะพี่น้องเนาะ อืม มากินข้าวนำยายใบเด้อจ้าเด้อนี่ อันนี้คือเกาเหลาหมูตุ๋นพี่น้อง ข้าวเช้าคือเก่าคือเก่าล่ะค่ะ ออกกะมาคือเก่านะคะนะ หนาวอาบน้ำเพิ่งแล้วเนี่ยอาบน้ำมาใส่เสื้อแขนยาวเลย หนาวแรงแล้ว อันนี้ซุปมะเขือค่ะ มาค่ะมา มื้อนี้กินข้าวสวยพี่น้อง แข็งนะคะข้าวสวยก็แข็งแข็ง มาค่ะ มาเลยนะคะ เกาเหลา เกาเหลาหมูตุ๋น จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายใบแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โดนๆได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ยายใบก็สิพยายามลงคลิปเรื่อยๆล่ะบัดหั้นเนี่ย โควิดอาละวาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คันแม่นเป็นร้ายเนาะ โควิดนี่ บ่ไปจากเราจักเที่ย พี่น้องว่า ย้านเนาะค่ะเนาะ ปีใหม่เราจะได้กลับบ้านบ่พี่น้องว่า คักหลาย อืม ป้องกันเจ้าของดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างมือใส่แมสนะคะ ใส่ผ้าปิดจมูกให้เรียบร้อยนะคะ กันเชื้อโรคหรือว่าเราจะได้ไม่ต้องรับเชื้อโรคเข้ามาค่ะ ถ้าเราเป็นเราก็จะไม่ได้ต้องแบบว่า เอาเชื้อโรคไปติดใครเขานะคะ ใส่แมสใส่ผ้าปิดจมูกให้เรียบร้อยค่ะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ย้านนะพี่น้องเนาะ มันนี่มาใกล้โตทุกมื้อทุกมื้อนะคะ เขามาใกล้เลยแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานมาคุยกันเรื่องหยัง มีแต่โควิดอย่างเดียว ย้าน เกาะติดกันติดข่าวเกาะแบบว่า เบิ่งตลอด ตามสถานการณ์ มันจะได้กลับบ้านบ่ปีใหม่พี่น้องเอ้ย แฮ่งแพร่กระจายคัก มันบ่หยังเนี่ย เราอยู่ผู้คนเพ่นพ่านเนาะ อันบ้านนอกคนก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง กลับไปก็เอาย้านเอาเชื้อโรคไปติดผู้เฒ่าเด็กน้อยอยู่บ้านจั่งซี้ ลำบาก เกาเหลาหมูตุ๋นพี่น้อง ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ใกล้แล้วใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว เฝ้าระวัง ได้กลับบ่ได้กลับ ออกกะมากับข้าวก็หายากพี่น้องเอ้ย จักสิกินหยัง บ่กินก็บ่ได้นอนบ่หลับ หิว กินแล้วก็นอนได้พี่น้องเนาะ อืม นี่แหละคลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ยายใบแน่เด้อพี่น้องเด้ออืม เป็นกำลังใจให้ยายใบแน่เนาะค่ะเนาะอืม ขอบพระคุณหลายๆเลยค่ะเด้อที่มาติดตามมารับชมยายใบเนาะค่ะเนาะ